<laughs> มันมาแล้วสินะวัคซีนแมนร่างสองนะครับที่ทุกคนต่างรอคอยความโหดระห่ำป่าเถื่อนดิบเถื่อนโคตรจะดิบเถื่อนหรือเปล่านะครับผม <laughs> วันนี้เราก็จะมาแปล skill กันคร่าวๆด้วยการใช้ด็อกเตอร์ซิรินะครับที่เรียนรู้ได้ทุกภาษาทั่วโลกแม้ภาษามนุษย์ต่างดาวก็แปลได้นะครับผมไปเดี๋ยวให้เธอแปลกันเลย
เน็ตเนชั่นส่งผ่านความเสียหาย 120% บวก 10 หน่วยใน2ด้านและมีโอกาส 100% ที่จะดักเป้าหมายในช่องสี่เหลี่ยมเป็นเวลา1รอบก่อนที่การกระทำจะได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง 150%
ท่านศาสตราจารย์แปลผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ผมจะอธิบายคร่าวๆก็คือว่าเมื่อวัคซีนแมนร่างสองออกไปตวัดเปี้ยหนึ่งทีเนี่ยก็จะติดสนามพลังกลมๆแบบทัตสึมากินะครับหลังจากนั้นก็ระเบิดออกเมื่อศัตรูเคลื่อนไหวนะฮะใช่ปะ ก็เมื่อศัตรูเคลื่อนไหวปุ๊บสนามพลังตรงนั้นก็จะระเบิดสร้างความเสียหายต่อเนื่อง 150% นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไป skill ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่า จะ โหดเถื่อนขนาดไหนกับ ultimate skill ของวัคซีนแมนร่างสองนะครับ
3แห่งในประเทศสี่เหลี่ยมจะได้รับความเสียหาย 150% ของแรง บวก 9 หากคุณอยู่ในสถานะเมเจอร์ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 50% และมีอัตรา 100% ในการสร้างทั้งหมดเป้าหมายเข้าสู่สนามพลัง 1 รอบก่อนการกระทำสร้างความเสียหายต่อเนื่องถึงพลังโจมตี 160%
จากที่ผมเข้าใจเนี่ยศาสตราจารย์ครับสิริครับผมมันไม่เกี่ยวกับสามแห่งในประเทศนะครับผมมันเกี่ยวกับว่าลูกบาศก์สี่เหลี่ยมที่ติดอยู่กับตัวเนี่ยจะระเบิดแรงขึ้นเมื่อวัคซีนแมนขยายร่างใหญ่นั่นเองนะครับก็แปลว่าวัคซีนแมนตัวนี้เนี่ยสามารถขยายร่างได้นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายในการระเบิดพลังเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับผมแล้วก็มีโอกาสติด 100% เลยนะครับสำหรับ ulti ตัวนี้ ก็มาดู skill ต่อไปกับการ
จากตัวละครใดๆดำเนินการฝ่ายการเมืองจะทำการเพาะปลูกสนามพลัง สถานะทั้งหมด ความเสียหายดั้งเดิมของหนามจะถูกแปลงเป็น 100% ของความเสียหายที่เกิดขึ้น 3 ครั้งต่อรอบหลังจากระเบิดแล้วให้เข้าไปที่ ดองด้าจวงจี้จะรอด 50% ของพลังชีวิตสูงสุดของเขา มากที่สุด 2 ครั้ง หลังจากได้รับความเสียหายจากการดื่มพลังชีวิตเพิ่มพลังชีวิตอย่างถาวรโดย +20
เอาง่ายๆเลยนะครับศาสตราจารย์ซิริครับผม ก็ทำนองว่าความเสียหายเนี่ยมันจะระเบิดได้แค่3ครั้งต่อ1 turn เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ติด สถานะคืนชีพนะครับ2รอบเหมือนไม่ย่อท้อ2รอบในการเด้งเลือดคืนมานั่นเองนะฮะ อะไรกันเนี้ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับผม มาถึงก็เราจะมาลองตัวละครวัคซีนแมนก่อนที่เราจะไปสุ่มจริงกันแบบคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นตามที่ศาสตราจารย์ซิริแปลหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาทีมไก่ไก่กากาลงก่อนนะครับ ให้เห็น ศักยภาพของวัคซีนแมนร่างสองอย่างเต็มที่นะครับผมไปเราก็จะเอาตัวไก่ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็กดสตาร์ทเครื่องไปเลย อยากได้ปูบอมเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาถึงก็เปิดตอร์ปิโดตาม step นะครับ ยิงยอดหน้าใส่พี่วัคซีนแมนไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ แล้วก็พายุทอร์นาโดใส่ยอดหน้าเข้าไปเหลือวัคซีนแมนตัวเดียวฮะจังหวะนี้ เปียงก็ให้จากสาวบ้านนะครับ King Engine ขยายแฮมที่ใหญ่โตโชว์ความบิ๊กบึ้มให้กับวัคซีนแมนได้เห็น เดี๋ยวพี่ขยายร่างโชว์นี่ฮะ ติดสนามพลังไปหนึ่งรอบแล้วก็จะขยายร่างนะครับผม เฮ้ยรอบนี้น่าจะแย่ว่ะ <laughs> น่าจะแตกนะครับผมไม่ย่อท้อติดหรือเปล่า ปิ้งนี่ครับเด้งเลือดมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ skill วัคซีนแมน ultimate skill งัดเข้าไปแล้วก็หวดหนึ่งทีระเบิดสนามพลังหนึ่งรอบนะครับ ก็คือตอนนี้ระเบิดไปแล้ว2รอบนะฮะ แล้วก็พายุทอร์นาโดเมื่อกี้ฟื้นคืนชีพมาแล้วหนึ่งรอบไม่ใช่เหรอ <laughs> น่าจะหมดก๊อกหรือเปล่า เด้งเลือดมาอีกแล้วนะฮะใช่ไหมน่าจะรอบสุดท้ายนะครับผมรอบนี้น่าจะ มองเทงของจริง King Engine เปียงแปะ ยังไม่แตกอีกอ่ะ ติดเผาแตก <laughs> เหมือนเอาพี่วัคซีนแมนมาทรมานอย่างนั้นผมจะจัดทีมให้พี่แบบดีๆนิดนึงนะ โดยการเอา core skill มาใช้นะครับ ก็แปลว่ารอบที่1เนี่ยจะได้ skill และรอบที่2ก็จะได้ skill นะครับผมอาจจะ win ไงอาจจะเห็นประสิทธิภาพที่สูงสุดของเขานะครับ ในการระเบิดสนามพลังแบบทัตสึมากิร่างสองเนี่ยก็ถือว่าโคตรรุนแรงนะมันจะ ตายแบบไม่รู้ตัว <laughs> ตายแบบอะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็ตายแล้วเหรอ ยิงหยอดเข้าไปครับจากตอร์ปิโดเปรี้ยงก็ให้ แล้วก็พายุทอร์นาโดซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ความแรงนี่ก็รายการเสาบ้านมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเปี้ยงหน้าหักหน้าหายกันเลยทีเดียว จังหวะนี้ฮะ King Engine คือใหญ่ของรับที่ใหญ่โตเดี๋ยวพี่ใหญ่กว่าเดี๋ยวพี่โชว์คืนนี่แล้วก็สนามพลังขวนเข้าไปครับเงี้ยเงี้ยตวัดสนามพลังระเบิดเปี้ยงตัวใหญ่ขึ้นครับผม นะฮะแล้วก็ damage ที่จะระเบิดอีกรอบนึงเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 50% นะครับผม อย่ามาดูกันนะฮะเนี่ยตึมกี้ก็ตวัดเข้าไปนี่ตายไปแล้วอีกหนึ่งรอบฟื้นคืนชีพเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับโดยการไม่ย่อท้อ ตวัดเข้าไปครับเงียบ ร่างตัวใหญ่เนี่ยจะระเบิดสนามพลังเพิ่มขึ้นโคตรแรงนะครับ แบบมันจะหายแบบอะไรกันเนี่ย หายแบบงงๆตายไปได้ยังไงแล้วก็ยิงจรวดตอร์ปิโดใส่ยัดหน้าเข้ามา แล้วก็แน่นอนรอบนี้ครับนี่ ตวัดงัดเข้าไป ข่วนไปหนึ่งรอบสนามพลังระเบิดแตกตายนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าโคตรโหดนะ ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับ มันแบบ มันระเบิดสนามพลังแถมมีไม่ย่อท้อสองรอบนี่คือโหดมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองไปลองอีกรอบกันนะครับผม รอบนี้เจอเกโลเกโลกับวัคซีนแมนร่างหนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าเกโลเกโลมา ulti ใส่แปะเข้าให้ระเบิดนะครับผม แล้วก็หนวดปลาหมึกฟาดเข้าไปติดสถานะกัดกร่อนนะจ๊ะและวัคซีนแมนกระโดด หวดหน้าไปล่างหนึ่งกับล่างสองหวดกันไว้แล้วก็รัดเข้าไปกรุบๆด้วยน้องสไล เดี๋ยวก็งัดสนามพลังครับนี่ เปี้ยงเข้าไป ตวัดไปหนึ่งดอกสนามพลังระเบิดแปะ แล้วก็เหยียบยอดหน้าด้วยหลังฝ่าเท้าที่เป็นขุยนะครับผม <laughs> แทงเข้าไปด้วยสว่านนะครับเขาเรียกว่าสว่านซามูไรนะครับ สั่งให้ตะตู ตีเข้ามาครับ สองรอบนะฮะ <laughs> หนึ่งรอบที่หนึ่งก็คือ skill ของเกโลนะครับรอบที่สองก็คือปลาหมึกตีเองนะครับผม รอบนี้เลยครับงัดเข้าไปฮะ เปียงสนามพลังระเบิดแปะโอ้โหหายแทบ หายแทบ อันนี้คือสนามพลังนี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะเกโลเกโล ultimate เข้ามาฮะ เปียงก็ให้เกโลเกโลนี่มันก็ต้อง อยู่ในทีมเหมือนกันนะ <laughs> นี่งัดเข้ามาครับแปะ สนามพลังระเบิดเปะเรียบร้อย ก็ จบกันไปนะครับกับ <laughs> การรีวิว skill นะฮะและรอบนี้เราจะไปสุ่มกันจริงๆนะครับผมคือสุ่มจริงๆเลยนะ คือไปสุ่มเลยนะ <laughs> ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับผม โอ้มีคนได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลองกันนะครับผมจะสุ่มไปทีละใบเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมสุ่มทีละใบแล้วแม่งชอบออกเว้ย เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าตอนนี้ดวงผมเนี่ยมันก็ห่างหายไปแล้วนะครับผม มันจะบอกอะไรอะดวงไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมคือน่าจะใช้ดวงหมดไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับทีละใบไป ปิ้ง ตุ่นใต้ดินนะครับ ทีละใบครับผม <laughs> ทีละใบไปเรื่อยๆนะครับ จนให้หมด20ใบนะครับถ้า มีระดับ SR เข้ามาขัดลาบเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเรียบร้อยนะครับผมน่าจะเรียบร้อยนะครับเพราะสุ่ม10รอบมันการันตี SR หรือว่า SSR 1ตัวนะครับผมแล้วก็ในการได้เนี่ยมันบวกอีก4เท่าไง มันบวกอีก4เท่าไปแล้วนะครับ เปิดไปเรื่อยๆครับมีเพจมาโอเค ตามหลอกหลอนทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ปิ้ง ไม่ได้ ไม่ได้ ไปต่อนะครับ แทงท็อปไทเกอร์ ไปต่อนะฮะ แปะSR มาขัดแล้ว เรียบร้อยนะครับ SR มาขัดแล้วนะครับปรมาจารย์ผมว่าไอตัวนี้ร่างสองต้องมาแน่เลยวะ <laughs> ตัวนี้ร่างสองต้องมาแน่ครับร่างปีศาจที่ กิน ผลปีศาจเข้าไปวะ <laughs> ผลปีศาจวะ เขาเรียกว่าอะไรอะก้อนเนื้อปีศาจอะไรสักอย่างนะครับเขาก็เลยกลายร่างนะครับผม มันต้องมาแล้วแหละ <laughs> จะต้องมาเฮ้ยพวกศิลปะการต่อสู้มันมาเยอะจังเลย ไม่มาจริงเหรอ ไม่มาจริงเหรอ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับได้ S S ถ้า SR มาอีกตัวนี่คือแบบ ผมปิดคลิปหนีแล้วนะผมน้อยใจ <laughs> เอ้ยแทงท็อปไทเกอร์แทงท็อปไทเกอร์แรกก็ SR fuck โอ้โหสวรรค์ <laughs> สวรรค์แมน พอละ ปิดคลิปหนีละ อีก2ใบโหลาก่อนนะครับทุกคน ลาก่อนนะครับ มันจะไปออกได้ยังไงฟะเราก็หวังสูงเกิน เรียบร้อยปิ้ง <laughs> ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะอิ ไปละ <laughs>